ซึ่งที่นี่บอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างแบบนี้เลยนะคะ มันน่ารักมากติดแล้วมันน่ารักกว่าเดิมอีกอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ไอคอนสยามค่ะ เนื่องด้วยว่าแองจี้นะคะเพิ่งถอยเจ้าตัวนี้มาใหม่ค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัว iPhone 14 Plus นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราถอยโทรศัพท์มาแล้วเราก็ไม่กล้าแกะออกมาจากกล่องเลยทุกคน เพราะว่าเราต้องรีบมาติดฟิล์มก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะแองจี้ก็อยู่ที่ Focus Store นะคะของที่ไอคอนสยามเลยค่ะ ซึ่งที่นี่บอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในกันค่ะว่าด้านในเนี่ยพี่ๆเขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรให้เราบ้าง และมันพิเศษยังไงกับฟิล์มของที่นี่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจี้อ่ะเพิ่งถอย iPhone เจ้าตัว 14 Plus มาค่ะ เลยแบบว่าอยากมาติดฟิล์มซะหน่อยนึงว่าแบบว่าโอ้มันแบบเรากลัวว่ามันน้องจะเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ
ยินดีครับ อย่างอื่นก่อนอื่นต้องถามคุณแองจี้ก่อนเลยว่าปกติคุณแองจี้ใช้งานแบบไหนครับผม
การใช้งานเหรอคะทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็แค่แบบว่าสไลด์สไลด์ดูช่องทางทั่วไป ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็เป็นคนรักษาในที่ระดับหนึ่งค่ะ แต่อยากได้แบบว่าเจ็บจบคือจบไปเลยทีเดียวลื่นๆปื๊ดๆไปเลยทีเดียวค่ะ
ได้เลยครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทางร้านโฟกัสของเรานะครับ มีเป็นฟิล์มตัวหนึ่งสำหรับ iPhone 14 ราคาย่อมเยาเพียง 349 บาท นอกจากนั้นยังแถมเป็นฟิล์มด้านหลังด้วย ซึ่งจริงๆ ด้านหลังเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ เคยมีลูกค้าบางท่านที่ใส่ด้านหลังค่อนข้างหนามาก แต่พอเปิดออกมากลับกลายเป็นว่าฝุ่นเต็มเลย ด้านหลังจึงเป็นสิ่งที่ควรติดตั้งไปด้วย และเรามีแถมให้ทั้งหน้าทั้งหลัง นอกจากนั้นทางเรายังมีบริการในการติดตั้งเป็นกล้องหลังด้วยครับ กล้องหลังเนี่ยในตัวของ
ค่ะ
iPhone 14เป็นกล้องที่ค่อนข้างสูงมากอะไรเงี้ย การติดตั้งป้องไว้บางทีต่อให้ใส่เคสที่มันครอบคลุมแล้วอาจจะมีอะไรไปขีดข่วนได้ กล้องทางเราก็มีรับติดตั้งให้ด้วยเลยครับผม
อ๋อค่ะ คือสำคัญมากจริงๆนะคะ เพราะว่าในส่วนของข้างหลังบางทีอะแบบเปิดแงะเคสออกมาเป็นรอยเละเทะเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วแถมกล้องอีก แล้ววันนี้ตัวไหนนะคะที่แนะนำตัวเมื่อกี้ค่ะตัว full frame
เราจะมีเป็นตัวอย่างให้ดูครับ อย่างอันนี้จะเป็นตัวอย่างของเรา
ค่ะ
ก็คืออย่างด้านหน้านะครับจะเป็นกระจก full frame ใสเต็มจอนะครับ แล้วก็ป้องกันรอยขีดข่วนระดับ 9S กันรอยคัตเตอร์ได้ แล้วก็พื้นตรงขอบข้างๆครับ ลงโค้งก็คือทัดลื่นส่วนด้านหลังที่เราแถมให้จะเป็นฟิล์มเนื้อแบบนี้เลยกันฝุ่นได้กันรอยขีดข่วนได้ นอกจากนั้นตัวกล้องที่ปกป้องกล้องของลูกค้าเนี่ยครับ ก็คือเราจะติดเป็นแบบกระจกใสถ่ายเนี่ยจะเหมือนไม่ติดเลย
แล้วตัวกระจกอะค่ะแองจี้เคยไปถ่ายดูในกลุ่มเนี่ยเขาชอบบอกว่าเวลาติดฟิล์มกระจกเนี่ยบางทีมันจะชอบแบบจะทำให้สีไม่ชัดภาพสีเพี้ยน หรือว่าติดแล้วเป็นคราบกาวหรือว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ ของที่นี่จะมีปัญหาอะไรไหมคะกลัวมากเลย
ต้องบอกเลยว่าของโฟกัสของเรานะครับเป็นกระจกที่เวลาติดเนี่ยก็คือใสมากก็คือสีไม่ได้เพี้ยนไปจากเดิมเลยแล้วนอกจากนั้นเวลาแกะของเราใช้การติดเป็นสุญญากาศติดตั้งง่ายไล่ฝุ่นออกง่ายต่อให้แกะออกเนี่ยก็ไม่มีคราบกาวแน่นอนดังนั้นแนะนำว่าปกป้องทั้งทีนะครับปกป้องรอบเครื่องไปเลยดีกว่าครับผม
อ๋อจริงนะคะ ปกป้องทั้งทีเครื่องเราซื้อมาตั้งแพงก็ต้องปกป้องให้รอบด้านเลยนะคะ พี่พนักงานขายเก่งขนาดนี้พร้อมติดแล้วค่ะ เราไปติดกันเลยดีกว่าค่ะ
เราไปเลยดีกว่าครับ
ไปทางไหนคะโอเคค่ะ นี่ติดจำๆเลยนะคะ เรามาติดฟิล์มกันนะคะ ไม่กดดันเท่าไหร่นะคะ นั่งดูเลย <laughs> ลองตรวจเช็คดูก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณค่ะอุ้ยชัดมากแล้วแบบว่าสีไม่มี drop ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ฟิล์มใสมากๆ สีเครื่องไม่มีเพี้ยนเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ แล้วดูตรงนี้สิมันน่ารักมากติดแล้วมันน่ารักกว่าเดิมอีกอ่ะชอบมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเฮ้ยนอกเหนือจากเราติดฟิล์มแล้วเราก็ต้องมีเคสใช่ไหมทุกคน เราไปดูเคสกันด้วยดีกว่าไหนๆจะซื้อแล้วตอนนี้ก็ยังไม่กล้าใช้อยู่ดีนะคะเพราะว่าถึงติดฟิล์มแล้วก็ยังกลัวอยู่เราไปดูเคสกันดีกว่าค่ะทุกคน หลังจากที่เราติดฟิล์มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกอย่างหนึงที่สำคัญมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือการซื้อเคสนั่นเองค่ะก็อยากให้คุณแบงค์ไหนๆขายแล้วอ่ะขายเคสด้วยเลยแล้วกันมีเคสอันไหนแนะนำบ้างคะ
ยินดีครับ ในส่วนของเคสเนี่ยเรามีหลากหลายแบบเลย อย่างด้านเนี้ยจะเป็นสำหรับผู้หญิง จะเป็นโค้ชสเปซอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผู้หญิงสาวๆ
แล้วส่ วนด้านนี้จะเป็นแบบลุยๆนิดนึง จะเป็นแบบลุยป่าตั้งแคมป์อะไรอย่างเงี้ยของผู้ชาย แล้วนอกจากนั้นยังมีตัวเคสใส
ค่ะ
ที่รองรับแรงกระแทกได้ แล้วก็สีใสสวย มีหลายสีเลยครับและในส่วนนี้นะครับ นอกจากเคสเรายังมีอุปกรณ์ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จ หูฟังปลั๊กชาร์จ และยังมีเคสของ iPad และโทรศัพท์รุ่นอื่นๆอีกด้วย
มีเยอะครบถ้วนมากๆเลยนะคะ อีกนิดนึงมีโปรโมชั่นไหมคะไหนๆเราซื้อหลายอย่างแล้วอ่ะมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมไหมคะ
มีโปรโมชั่นสำหรับ iPhone 14 ตอนนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ติดฟิล์ม iPhone 14 นะครับรับส่วนลดซื้อเคสนะครับ 10%ทันที แล้วโปรโมชั่นของทางร้านนะครับเพียงซื้อแค่ 3 ชิ้นขึ้นไปรับส่วนลดทันที 10%สำหรับทุกชิ้นเลยครับผม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ วันนี้เราต้องการซื้อเคสอย่างจริงจัง อยากให้คุณแบงค์ลองแนะนำเคสให้ฟังหน่อยว่าตัวไหนที่มันแบบอาจจะเหมาะกับความแบบมินิมอลมินิมอลอย่างแองจี้บ้างอะค่ะ
ได้ครับ ก็ถ้าเหมาะสำหรับความมินิมอลนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวของ BitPlay นะครับ ตัวนี้นำเข้าจากไต้หวันมีสไตล์เนี้ยก็คือแบบโดดเด่นมากเลยมินิมอลสายลุย และที่สำคัญยังแข็งแรงสามารถรองรับแรงกระแทกได้หลายเมตรเลยครับผม
ลองใส่ดูได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีเลยครับผม
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม สวยมากทุกคนลองดูสิ คือมันมินิมอลมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็มันดูแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ ถูกอกถูกใจ มันสามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้ด้วยใช่ไหมคะคุณแบงค์ตัวนี้
ใช่ครับ ตัวนี้สามารถใส่เป็นเชือกได้เลย แล้วก็สำหรับใครที่ซื้อมาอาจจะติดสติกเกอร์ไม่เป็น หรือว่าไม่รู้จะแต่งตัวสไตล์ไหน เรามีตัวอย่างให้ดูสามารถดูได้ใน Instagram ของ BitPlay ได้เลยครับผม
โอ้โห มียันชุดแต่งตัวนะคะ ว่าต้องแต่งไงให้เข้ากับเคสนะคะ ล่าสุดนะคะ ถ้าเอาอย่างนี้ตัวนี้เลยค่ะ มีสีอะไรบ้างคะ
ได้ครับ ตัวนี้จะมีสีเทานะครับ สีขาว แล้วก็สีเขียวคากิ และจะเป็นสีดำนะครับ มีทั้งหมด4สีนะครับตอนนี้
อ๋อ มีทั้งหมด4สีนะคะ ก็มีอยู่ตรงนี้เลย ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่ 1,290 บาท แต่คุณแองจี้ซื้อ 3 ชิ้นได้รับส่วนลด
ค่ะ
10% นะครับผม
โอ้ยซื้อครบ3ชิ้นได้ลด 10% 1,290 ใช่ไหมคะถือว่าคุ้มค่าเครื่องเราแพงอะเนาะเราก็ต้องดูแลเขานิดนึงถ้าอย่างนี้เอาเซตนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เอาสีนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปคิดเงินกันว่าวันนี้นะคะแองจี้จะเสียตังค์ไปเท่าไหร่ค่ะทุกคน
ได้เลยครับ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะครับ
มีทั้งหมด 3 รายการนะคะ ตัวกระจกอยู่ที่ 349 บาทค่ะ เลนส์กล้อง 350 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเคสนะคะ อยู่ที่ 1,290 บาทค่ะ แต่ลูกค้าจะได้ลด 10%นะคะ เหลือ 1,790 ค่ะ แล้วก็แถมเป็นตัวนี้ด้วยนะ เป็นตัวที่ตั้งโทรศัพท์นะคะ
โอ้ย
ใช่
แถมที่ตั้งโทรศัพท์ด้วยนะคะ วันนี้เสียไปทั้งหมด 1,790 บาทนะคะ
1,790 บาท
ยังไม่ถึง 2,000 เลยนะคะ แต่เครื่องเนี่ย 30,000 กว่านะคะ อันนี้บอกเลยว่าโดนเถอะทุกคนไปลองมาแล้วรู้สึกว่ามันดีมาก แล้วตอนที่ตั้งแต่จับมามันลื่นมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนลองกันนะคะ ปกป้องทั้งทีปกป้องให้ครบรอบด้านแบบนี้เลยนะคะ และอยากจะถามคุณแม็กซ์อีกนิดนึงค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปว่า ถ้าเกิดน้องลูกค้าเนี่ยอยากที่จะมาติดฟิล์มที่เนี่ยที่โฟกัสเนี่ยเราต้องมายังไงบ้างคะ
ได้เลยครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่อยากได้ส่วนลดดีๆแบบนี้ แล้วก็ติดฟิล์มกระจกที่แข็งแรงแบบนี้นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับชั้น 4 นะครับตรงโซนใบบัวนะครับผมยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ
วันนี้นะคะภารกิจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการที่จะมาทำให้น้องของเราแข็งแรงที่สุดนะคะ ด้วยการติดฟิล์มทั้งหน้าหลังแล้วก็ฟิล์มกล้องนะคะ แถมได้ซื้อเคสไปด้วยนะคะ บอกเลยว่ามาทั้งทีมาทีเดียวนะคะ ครบจบปิ๊งในทุกๆด้านเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมมาที่ของทาง Focus Store กันนะคะ วันนี้แองจี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ จะไปเล่นโทรศัพท์มือถือใหม่ละไม่ต้องใส่กล่องแล้วนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีครับ